สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในไกด์หนุ่มน้อยนักล่าซอเลียน kinich และสรุปการเล่นแบบเข้าใจง่าย ไกด์เป็นเพียงแนวทาง ไอ ดี ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะงั้นปรับใช้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ kinich นักล่าซอเลียนแห่งอุสลาน ผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินราคา มาพร้อมคู่หูสุดซี้ มังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ อาฮออาจอ ตัวละคร ห้า ดาวธาตุไม้ ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ สายดาเมจหลักยืนสนาม เล่นคู่กับปฏิกิริยาเผาไหม้ ต่อมาเป็นการแนะนำสกิลและวิธีการเล่นของ kinich การโจมตีปกติไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามเลย สกิลธาตุหรือสกิล E เกี่ยวเชือกตะขอเพื่อเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเหมือนสไปเดอร์แมน ถ้ามีศัตรูรอบๆนะครับ จะเป็นการเหวี่ยงเชือกตะขอใส่ศัตรูแทน แล้วก็เข้าสู่สถานะพรวิญญาณราตรี เราสามารถเหวี่ยงเชือกนะครับไปทิศทางไหนก็ได้ โดยการกดสกิลค้างไว้ สามารถเลือกทิศทางได้เลย แล้วก็ถ้าเราเหวี่ยงเชือกไปข้างหน้าแล้วโจมตีกลางอากาศ จะลดช่วงเวลา cooldown ของสกิลลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สถานะพรวิญญาณราตรีของ kinich จะอยู่เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็จะสร้างค่าวิญญาณราตรี สอง หน่วย เมื่ออยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรี kinich จะสามารถเคลื่อนที่รอบๆศัตรู แล้วก็ยิงศัตรูนะครับ ที่ยืนอยู่ตรงกลางได้ สร้างความเสียหายธาตุไม้ที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรี และทำให้เกิดค่าวิญญาณราตรี สาม หน่วย ความเสียหายนับเป็นความเสียหายจากสกิลธาตุ เมื่อค่าวิญญาณราตรีเต็มหลอด จะสามารถยิง Scale Spiker Cannon โดยใช้ค่าวิญญาณราตรีทั้งหมด สร้างความเสียหายธาตุไม้ที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรี ให้เราสังเกตหลอด อาร์ จี บี ข้างๆ kinich นะครับ ถ้ามันเต็มหลอดเราสามารถกดสกิล E ได้อีกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการยิง Scale Spiker Cannon ใส่ศัตรูนั่นเอง มันแรงมากๆนะครับสำหรับท่ายิงนี้ แล้วก็เราสามารถกดสกิลธาตุค้างเพื่อเล็งเป้าหมายการยิงได้ด้วย หลังจากยิง Scale Spiker Cannon kinich จะสร้างโซนมรณะขึ้นข้างหลังของศัตรู เมื่อ kinich นะครับเข้าโซนมรณะจะเก็บค่าวิญญาณราตรีได้ สี่ หน่วย แล้วก็ลบล้างโซนมรณะไป ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ หลังจากที่เรายิงกระสุนออกไปแล้ว มันจะมีสามเหลี่ยมนะครับ ข้างหลังศัตรูเป็นพื้นที่สีเขียวๆ ตรงนั้นเรียกว่าโซนมรณะนะครับ ให้ใช้ kinich เนี่ยโหนสลิงไปที่โซนมรณะจะได้ค่าวิญญาณราตรี สี่ หน่วย ทำให้เราเติมกระสุนได้ไวขึ้น แล้วก็จะได้ยิงได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับ ถ้าเราออกห่างศัตรูมากเกินไปนะครับ เชือกของเราก็จะโดนตัดขาดได้ แต่ว่าเราสามารถโจมตีปกติเพื่อเหวี่ยงเชือกออกไปใส่ศัตรูใหม่ได้อีกครั้ง ท่าไม้ตาย สกิล Q ปลดปล่อยพลังของมังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ อาฮออาจอล สร้างความเสียหายไม้วงกว้างที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรี อาจอลนะครับจะโจมตีศัตรูเป็นระยะ แล้วก็ถ้าเราใช้ท่าไม้ตายตอนที่ kinich นะครับอยู่ในโหมดพรวิญญาณราตรี ระยะเวลาของอาจอลจะนานขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด วินาที สกิลติดตัวหรือพรสวรรค์ติดตัวที่หนึ่ง ศัตรูที่โดนสกิลธาตุของ kinich จะติดสถานะ Desolation เมื่อได้รับความเสียหายจากปฏิกิริยาติดไฟหรือเบ่งบาน kinich จะได้รับค่าวิญญาณราตรี เจ็ด หน่วย เกิดได้ทุก ศูนย์จุดแปด วินาที สถานะจะอยู่จนกว่าสกิลธาตุของ kinich จะจบลง พรสวรรค์ติดตัวที่สอง หลังจากตัวละครในทีมทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุ kinich จะมอบความชำนาญของนักล่า หนึ่ง ขั้น เป็นเวลา สิบห้า วินาที ซ้อนทับได้มากสุด สอง ขั้น เมื่อ kinich ยิง Scale Spiker Cannon จากสกิลธาตุจะใช้ค่าความชำนาญของนักล่าทั้งหมด แต่ละครั้งที่เราทำการยิงปืนล็อกแมนออกไปนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี kinich พรสวรรค์ติดตัวชาวนัตลาน เมื่ออยู่ในภูมิภาคนัตลาน kinich จะสลับมาใช้หลอดโฟจิสตัน หลอดสีส้มข้างบนหลอดเลือดตัวละครได้ และจะสามารถกดสกิลธาตุได้สองครั้งนะครับ และเมื่อสลับตัวละครตอนที่วิ่งหรือลอยอยู่บนอากาศ kinich จะเข้าสู่โหมดวิญญาณราตรี การถ่ายโอนวิญญาณราตรีนะครับ เกิดได้ทุก สิบ วินาที เราสามารถเก็บผลไม้ระเบิดไฟนะครับ ในพื้นที่ภูมิภาคนัตลาน ยิงใส่ศัตรูหรือช่วยแก้ puzzle ปริศนาต่างๆ ในภูมิภาคนัตลานได้ด้วย พรสวรรค์อัฏฐประโยชน์ เมื่ออยู่ในภูมิภาคนัตลาน จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ตัวละครในทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที และจะแสดงตำแหน่งของพิเศษเฉพาะในภูมิภาคนัตลานบนมินิแมป ตัวอย่างเกมเพลย์ของ kinich นะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ให้เรา set up ตัว buff ธาตุไฟอ่ะให้เสร็จเลย แล้ว kinich ก็กดสกิลธาตุนะครับ แล้วก็โหนสลิง แล้วก็ยิงธรรมดาไปเรื่อยๆ จนเกจหลอดข้างๆเต็มนะครับ อืม ก็จะยิงกระสุนล็อกแมนแบบแรงๆได้เลย นี่แล้วก็วน set up สกิลรอนะครับ ลำดับการอัพสกิล damage หลักๆของ kinich นะครับจะมาจากสกิลธาตุ เพราะฉะนั้นแนะนำให้อัพสกิลธาตุเป็นหลักเลย ความเสียหายเวลาที่เราเหวี่ยงตัวยิงศัตรูรอบทิศนะครับ ก็มาจากสกิลธาตุ แล้วก็ความเสียหายจาก Scale Spiker Cannon นะครับ หรือว่าปืนใหญ่ที่เรายิงออกไป ก็มาจากสกิลธาตุเช่นกัน ส่วนท่าไม้ตายนะครับ เพื่อนๆก็อัพตามมา น้องอาจารย์เนี่ยจะได้ยิงแรงขึ้นนะครับ ส่วนการโจมตีปกติไม่ต้องอัพก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ อาวุธสำหรับ kinich นะครับ ดีที่สุดก็คือดาบใหญ่ประจำตัวของเขานั่นเอง ส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ สามารถใส่ ห้า ดาวอื่นๆ ที่ให้อัตราคีความแรงคีนะครับ หรือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ kinich สามารถใส่ได้หมดเลย ส่วนอาวุธ สี่ ดาวนะครับ ก็เช่น ดาบใหญ่ของ Battle Pass นะครับ ที่ได้อัตราคีหรือว่าดาบ Black Keep ก็ได้ครับ ที่ได้ความแรงคีถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีก็สามารถ craft ดาบใหญ่ของเมืองนัตลานมาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไฟก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนั่นเอง เซต Artifact สำหรับ kinich นะครับ ผมแนะนำเซตเดียวเลยก็คือ Obsidian Codex นะครับ เมื่อเราสวมใส่เนี่ยสองชิ้น ตอนที่เราอยู่ในโหมดพรวิญญาณราตรีจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซตสี่ชิ้นนะครับ เราจะได้อัตราคิเพิ่มไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเบิ่มๆ ออปชันนะครับ นาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้วยโบนัสความเสียหายธาตุไม้ หมวกอัตราคิหรือว่าความแรงคินะครับ ออฟลองให้เพื่อนๆหาอัตราคิความแรงคิแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ status ที่สำคัญนะครับ ให้เพื่อนๆเน้นพลังโจมตีทำมากสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็อัตราคิความแรงคิอัตราคิทำไว้สัก อ่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบวกกับเซต Obsidian ก็เป็นเกือบ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ ถ้าอย่างผมเนี่ยก็ เก้าสิบเก้า แล้วนะ แล้วก็ความแรงคิมากสุดเท่าที่เราทำได้นะครับ ฟื้นฟูพลังงานก็มีติดไว้ก็ดีนะครับ เพราะ kinich ไม่ต้องเน้นฟื้นฟูพลังงานมาก แต่ถ้าเพื่อนๆมีก็ดีครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ตัวอย่างการจัดทีม ทีมที่ดีที่สุดของ kinich ในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็น kinich มาวิกา เบนเนต แล้วก็ตัวของเอมิลี่ ซึ่งผมไม่ได้เปิดไว้ก็เลยขอแปะรูปเอมิลี่แทนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ตัวละครสี่ดาวธาตุไฟอื่นๆ อย่างเช่นเซียงหลิงหรือโทมัสก็ได้นะครับ ตัวอย่างทีมเผาไหม้นะครับ ผมไม่มีเอมิลี่ขอใช้เป็นมาวิกาแทน ส่วนถ้าเกิดว่าใครมีเอมิลี่นะครับ ผมบอกเลยว่ามันแรงกว่าทีมนี้มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเอมิลี่ก็คือยิ้มเลย อ่า ใน Abyss รอบนี้นะครับ บอสเนี่ยเขาจะแพ้ทางเผาไหม้แล้วก็ เอ่อ ทีมนัดลานที่เขามีการโจมตีที่มีคุณสมบัติของวิญญาณราตรีนะครับ มันจะทำลายเกาะบอสได้แบบไวมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบไม่มีตัวละครนัดลานก็สามารถผ่านได้เช่นกันนะ แค่ว่าถ้ามีมันจะละลายเกจเกาะบอสได้ไวเฉยๆนะครับ เพื่อนๆก็วน rotation ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้ kinich เน้นใช้สกิล E ยิงไปเรื่อยๆครับ บอสตอนที่เขามีเกราะเนี่ยเขาจะถึกมากนะ เราก็ต้องแบบทำลายเกราะบอสไปก่อน
俺が守るよ。かかった。火に気をつけろ。獲物だ。
kinich นะครับสามารถเล่นทีมเบ่งบานได้เช่นกัน เราจะใส่เป็นตัวของฟูริน่า เบนเน็ต และก็โทมะมาก็ได้ ตัวแปะน้ำเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นซิงชิลหรือเย่หลานก็ได้นะครับ เอาตามที่เพื่อนๆมีได้เลย
ターゲットは絞れ。
ตัวอย่างในทีมเบ่งบานนะครับ จริงๆเผาไหม้มันแรงกว่าเยอะเลย แต่ว่าผมเอามาเป็นตัวเลือกให้นะครับ เผื่อว่าใครแบบไม่อยากเล่นแค่เผาไหม้ก็ลองมาเล่นทีมเบ่งบานดูได้นะ set up ตัว buff ให้เสร็จครับ ก็ kinich โหนสลิงเลย ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับตัวของ kinich ผมก็จะมาสรุปข้อดีข้อเสียให้นะครับ ข้อดีที่ผมเล่นมานะครับ ผมเจอมาก็คือประสบการณ์ในการสำรวจนัดลานของผมเนี่ยสนุกมาก มันเหมือนเราได้เล่นเกม Spider-Man เลยนะครับ ใช้ kinich ยิงโหนไปโหนมาผมชอบมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ damage เลขของเขาอะครับ มันแบบมันว้าว มันยิงปึ้งขึ้นแสน ปึ้งขึ้นแสน ถ้าใครชอบ damage แบบหนักๆเนี่ย ก็น่าจะชอบตัวของ kinich กันเลยทีเดียวนะครับ ข้อเสียสำหรับตัว kinich นะครับ ก็คือความหลากหลายในการจัดทีม ถ้าไม่ใช่ตัวละครอย่างเอมิลี่นะครับ หรือโทมะมาวิกา ผมรู้สึกว่าเล่นกับ kinich ได้ยากมาก เพราะว่า kinich นะครับ เขาจะมีการโหนสลิง และก็หมุนรอบ monster นะครับ ตัวละครที่สามารถแปะหมายได้แบบนอกสนาม มีแค่เอมิลี่นะ และแถมยัง buff เผาไหม้อีก แล้วก็มาวิกานะครับ ที่แปะไฟแบบรอบตัวได้ แล้วก็โทมะนะครับ ที่เวลา kinich เขายิงเนี่ย ก็มีการปล่อยพ่นไฟออกไปด้วยนะครับ ก็ตัวที่เหลือก็จะเป็นตัว buff ซะมากกว่า ก็เลยแบบขาดความหลากหลายการจัดทีม ถ้าเกิดไม่ใช่ทีมเอมิลี่เนี่ย ผมเป็น ไอ ดี ที่ไม่มีเอมิลี่นะครับ เล่นแล้วรู้สึกแบบที่มันขาด damage ไปเยอะมากจริงๆ ส่วนอีกข้อเสียหนึ่งนะครับ ก็เรื่อง damage ของ kinich นี่แหละ ที่มันจะมาจากการ burst เป็นการยิงกระสุนล็อกแมนนะครับอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเรา จัด combo ไม่ดี หรือว่ายิงกระสุนได้แบบน้อยครั้งเนี่ย damage ก็จะตกลงไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันใช้ skill play ค่อนข้างนิดนึงนะครับ ก็ผมก็คิดว่าอยู่ในระดับกลางอยู่สำหรับ kinich เราต้องเลี้ยงเกจได้ตลอดเวลาแล้วยิงให้แบบให้ได้ละมากที่สุดเท่าที่เราจะยิงได้นะครับ ข้อเสียอย่างสุดท้ายของ kinich นะครับก็คือ gameplay มึนหัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็น motion sickness อย่างผมก็ไม่ชอบ gameplay ของ kinich เลย เพราะว่ามันมันต้องหมุนตัวตลอดเวลานะครับ อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดู นี่ครับ ต้องมีการหมุนไปอย่างนี้นะ หมุนจอไปเรื่อยๆนะครับ อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมึนหัวง่ายก็น่าจะไม่ชอบเหมือนผมนะสำหรับเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวของ kinich ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่ามีทีมที่อยากจะมาแชร์ก็คอมเมนต์มาแชร์ผมได้นะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับชอบ Genshin Impact ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วย แล้วถ้าใครจะเปิด kinich นะครับ ก็ขอให้มาไวๆ แล้วก็ไม่หลุด rate นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย